เปิดถุงช้อปปิ้งโตเกียว ร้านแรกนะคะ @cosme เปิดได้ Canmake มานะคะ ทั้งหมด4สีก็เป็นสีที่แบบ หมดตลอดนะ409เนี่ยคือเอาไว้วาดตรง inner line นะคะ ส่วนสี15 ก็จะเอาไว้ทำตรงนี้ ตรงเส้น dolly eye ส่วนอันนี้ก็คือไฮไลท์ของ dolly eye นะคะ อันนี้เป็นสี limited นะคะ ครบรอบ 40 ปีจะเป็นแบบสีชมพูแดงๆ น่ารักมาก ต่อมา Canmake นะคะ Silky Loose Moist Powder นะคะ อันนี้เบอร์ 02 นะคะ ออกสีม่วง ก็เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ที่เขาบอกว่าเนื้อมันดีมาก แล้วตัวนี้เป็นแบบ moist ก็จะแบบไม่ค่อยคุมมันเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง ต่อมาเป็นพัฟของลีลาคุมาค่ะ จริงๆ อันนี้เปิ้ลเคยสั่งร้านพีมาแล้วนะเพราะเปิ้ลไม่รู้ว่ามันขายที่ไหน ก็สรุปว่าที่ใน @cosme มีนะคะ ดองกี้ก็เหมือนจะมีนะ นี่ก็เป็น finger puff เหมือนกัน ดูที่อันจิ๋วแค่นี้เอง อันจิ๋วมากๆ ก็คือเอาไว้แตะแบบสมมติแบบใต้ตา มีร่องอะไรเงี้ยก็แตะแตะลงไป อันนี้น้ำยาบ้วนปากแบบซองก็คือใช้ครั้งเดียวทิ้ง อันนี้ซื้อทุกครั้ง แล้วก็นี่ Dior อันนี้คือบอกว่าซื้อที่ช็อปดีกว่า เพราะซื้อที่ช็อปอะได้ tester แล้วก็ได้ถุง Dior ด้วย อันนี้คือไม่ได้เลยเลย ได้แต่ตลับ สีนี้ สวยมาก ต่อมาอันนี้เป็นแปรงเคสนะคะ ได้มาจากที่มาซึโมโตะค่ะ หัวแปรงเขาจะเป็นแบบป้านๆ แล้วก็เป็นแบบเนี้ย <laughs> ก็คือเอาไว้เขียนแบบ dolly eye ได้ เขียนตาได้ เขียนคิ้วได้ ก็เลยดังนะคะ แต่สามันชิเซโดก็ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะเพราะมันดัง ต่อมาชุดนะคะ อันนี้ได้มาจากลาฟอเรฮาราจูกุค่ะ ตัวนี้ใส่ไปแล้วนะ เดี๋ยว insert รูปให้ดู คือเสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นสามารถซื้อทำ tax free แล้วก็ใส่ได้นะคะน้องจะมีซิปก็คือเอาขึ้น เนี่ย เอาขึ้นได้ อันบนก็เอาลงมาได้จุ๊บ นี่ก็คือเป็นซิปอย่างนี้ แล้วก็มีกระเป๋า สองข้าง น้องมีโบด้วยแต่ไม่รู้เนาะโบหายไปไหนแล้ว นี่เจอโบแล้ว น่ารักเนาะ เนี่ยเราคือสามารถ adjust โบได้แบบที่เราต้องการ ร้าน Olive Olive เนี่ยโบชอบตรงที่ว่าของที่เป็นแบบ prop เขาอย่างเช่นโบ หรือว่าเป็นขน fur อะไรเงี้ย ทุกอย่างมันจะถอดได้หมด มันจะมีกระดุมมีนู่นนี่นั่นทำให้เราสามารถ adjust แบบได้หลากหลายมาก ตัวนี้ได้จากร้านวีโกค่ะ น่ารักมากอีกแล้วเนี่ย จะเป็นแบบใส่แล้วคอมันจะเฉียงๆเนี่ย ตัวนี้ก็จากวีโกเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ซื้อแล้วใส่เลยเหมือนกันก็วีโกเหมือนกัน เนี่ยชุดแบบนี้ที่เป็นไหมพรมเลยในลาฟอเร่ฮาราจูกุหายากมากก็เลยรู้ว่าอ๋อสาวญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่เน้นข้างในแบบหนา Heattech เขาก็แทบจะไม่ใส่คือเขาใส่กันแบบ เน้นถอดออกมาแล้วน่ารักอ่ะคือข้างในเป็นแบบตัวบางๆในความแบบคาวาอี้อะไรเงี้ยคือชุดแบบเนี้ยหายากมาก ก็คือมีในวีโกนะคะ <laughs> อันนี้ GU นะคะน่ารักเลี้ยวชาเขียวอันนี้ได้มาจากที่อุเอโนะนะคะ อันนี้ก็ชาเขียวได้มาจากชินจูกุ คือเขาจำกัดทุกร้านนะคะ ได้แค่คนละ2วิตามินซี DHC นะคะ ได้จากสนามบิน สุดท้ายนะคะ toy camera ค่ะ ได้มาจากที่สนามบิน รอบนี้ก็คือซื้อไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าแต่ละอย่างคือชิ้นใหญ่เสื้อคืออัดมาเต็มๆมากเลยค่ะให้ได้ติดตามต่อไปนะบ๊ายบาย